สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่รอฟังเรื่องเทพกระบี่มรณะอยู่นะคะสำหรับ episode นี้นะคะเราไปดูกันค่ะพระเอกเจี้ยนเชิญของพวกเราต้องต่อสู้กับคลื่นนะคะฝูงของสัตว์อสูรมากันเต็มๆเลยค่ะสำหรับพระเอกก็ต้องรับนะคะรับหน้าที่ตั้งแต่สัตว์อสูรระดับ5ขึ้นไปเนาะถึงจะถือว่าสมเกียรตินะคะเจี้ยนเฉินของพวกเราตอนที่246ค่ะเจี้ยนเฉินนั้นก็ไม่มีความรู้สึกกลัวอยู่ในจิตใจของเขาเมื่อต้องต่อสู้กับสัตว์อสูรระดับ5ทั้ง3ตัวนี้กลับกันเขารู้สึกเกลียดชังเพียงอย่างเดียวสัตว์อสูรทั้ง3นั้นยืนนิ่งอยู่กับความรู้สึกที่ครอบงำคนรอบข้างขณะที่ทำให้สัตว์อสูรตัวอื่นก็สั่นเทิมด้วยความกลัวแม้แต่ทหารรับจ้างที่เพิ่งต่อสู้พวกเขานั้นก็ยังรู้สึกถึงความหวาดกลัวในใจราวกับมีก้อนหินนั้นกดทับอยู่บนตัวของพวกเขา อะไรนั่นอะไรกันในที่สุดก็มีคนพูดถึงสัตว์อสูรทั้งสามมันสายเกินไปแล้วข้าไม่เห็นจุดจบที่ดีในตอนนี้มนุษย์วานอนเกล็ดเขียวเป็นไปได้อย่างไรไม่ดีแล้วนั่นเป็นสัตว์อสูรระดับ5มีเพียงสัตว์อสูรระดับ5เท่านั้นที่จะสามารถปลดปล่อยแรงกดดันเช่นนี้ได้ทั้ง3ตัวนั่นคือสัตว์อสูรระดับ5หรือสวรรค์มีพวกมันถึง3ตัวอยู่ที่นั่นได้อย่างไรกันถอยไม่มีใครสามารถต้านทานสัตว์อสูรระดับ5ได้มีทหารรับจ้างไม่มากนักที่เคยพบเห็นสัตว์อสูรระดับ5มาก่อนแต่หนึ่งในคนที่เคยพบนั้นก็เริ่มกลัวแล้วก็ร้องออกมาทันทีที่เห็นพวกมัน ด้วยสัตว์อสูรระดับ5ทั้ง3ที่ยืนอยู่ตรงหน้าของพวกเขาทุกคนหน้าซีดด้วยความกลัวพวกเขาพากันโยนหมวกเกราะลงไปแล้วพวกเขาก็เริ่มหนีกลับไปที่เมืองเวก แม้แต่เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษผู้ซึ่งรู้เกี่ยวกับสัตว์อสูรระดับ5ก็เริ่มหน้าซีดด้วยความหวาดกลัว แม้ว่าพวกเขานั้นจะรู้มาก่อนหน้านี้ว่ามีผู้เชี่ยวชาญระดับเซียนปัตตภีมาช่วยพวกเขาแต่สถานการณ์ก็แตกต่างไปจากตอนนี้มีสัตว์อสูรระดับ5ถึง3ตัวแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญจากเมืองจักรพรรดิก็ยังไม่เพียงพอที่จะจัดการกับมันได้ถอยทุกคนหนีทันใดนั้นทหารรับจ้างทั้งหมดก็ส่งสัญญาณให้ถอยประตูเมืองสู่เมืองเวกนั้นมีทหารรับจ้างแล้วก็ทหารเกือบ 200,000 นายพยายามหลบหนีเข้าไปในเมืองเพื่อหลบหนีจากสนามรบทุกคนอย่าตื่นตระหนกพวกเราจะเป็นคนจัดการพวกสัตว์อสูรระดับ5เองทันใดนั้นก็มีเสียงที่ดังออกมาจากที่ใดที่หนึ่งในขณะที่แสงสีแดงสองเส้นก็พุ่งลงมาจากกำแพงเมืองเหมือนดาวตกพุ่งไปยังสัตว์อสูรระดับ5เซียนปัตตภีทั้งคาตาต้าและคาตาเฟยต่างก็เคลื่อนไหวแม้ว่าพวกเขาต้องการที่จะรออีกเล็กน้อยเพื่อซื้อเวลาแต่ด้วยความตื่นตระหนกที่เกิดจากด้านล่างพวกเขาก็ไม่อาจลังเลอีกต่อไป ถ้ากำลังรบทั้งหมดล่าถอยเข้าไปในเมือง ไม่เพียงแต่จะเกิดความวุ่นวายทั้งเมือง แต่จะทำให้เมืองนั้นถูกบุกได้ง่ายขึ้น คาตาตาและคาตาเฟยนั้นถูกล้อมรอบไปด้วยชั้นของไฟ ดั่งเช่นพลังเซียน ขณะที่พวกเขานั้นบินผ่านท้องฟ้า พวกมันก็ใช้ระยะทางอีก 50 เมตร ก่อนที่จะตกลงสู่พื้นในที่สุด แต่ยังคงล้อมรอบไปด้วยไฟเช่นเดียวกับพลังเซียน พวกเขานั้นพุ่งตรงไปยังสัตว์อสูรระดับ 5 พลังเซียนธาตุไฟ ไฟชนิดนั้นเหมือนแก่นแท้ นั่นมีเพียงเซียนปัตตภีที่มีความเชี่ยวชาญพลังเซียนธาตุไฟอย่างลึกซึ้งเท่านั้น ที่สามารถบรรลุได้ เซียนปัตตภีนั้นมีผู้เชี่ยวชาญเช่นนั้นอยู่ที่นั่นใช่หรือไม่ เมื่อคิดว่ามีเซียนปัตตภีอยู่ที่นี่ ให้ตายเถอะ แล้วใครจะรับมือสัตว์อสูรระดับ 5 อันบัดซบอีก2ตัวเล่า เรามีเซียนปัตตภีผู้เชี่ยวชาญ2คนอยู่ข้างเรา พี่น้อง ลุยไปข้างหน้าฆ่าไอสารเลวพวกนั้น และแก้แค้นให้กับพวกเราที่ตายไป เมื่อเห็นชั้นของไฟรอบๆ คาตาตาและคาตาเฟย ทหารรับจ้างจำนวนมากก็รู้สึกดีใจ และตะโกนออกมาด้วยความไม่เชื่อ การปรากฏตัวของพวกเขานั้นเป็นเหมือนยากล่อมประสาทสำหรับคนที่ได้รับความหวาดกลัว เมื่อเห็นสัตว์อสูรระดับ 5 ทหารรับจ้างจำนวนเล็กน้อยเท่านั้น ที่ยังคงมีความกังวลอยู่บนใบหน้าของพวกเขา สัตว์อสูรมีความเหนือกว่าโดยธรรมชาติ เมื่อเทียบกับมนุษยชาติ ถ้ามีสัตว์อสูรระดับ 5 3 ตัวแล้ว เซียนปัตตภี2คนจะทำอะไรได้บ้าง ปล่อยให้ข้าจัดการกับราชาพยัคฆ์ขนทอง เจี้ยนเฉินนั้นอุทานขณะที่เขาบินไปหาสองพี่น้องโดยไม่ลังเล กระบี่วายุโปรยของเขาพร้อมอยู่ที่ด้านข้างของเขา ในขณะที่เขาบินไปที่สัตว์อสูรระดับ 5 ทั้ง 3 ด้วยความเร็วที่มองไม่เห็น เล่ากับว่าเขากำลังร่อนไปทั่วพื้นดิน เจี้ยนเฉินนั้นได้ฟันสัตว์อสูรใดๆก็ตามที่ขวางทางของเขาทันที ด้วยแสงสีฟ้าและสีม่วงจากกระบี่ของเขาทำให้เส้นทางของเขาทั้งหมดไม่มีอะไรมาขวาง ในขณะนี้แสงสีฟ้าและสีม่วงของกระบี่วายุโปยทำให้มันดูเหมือนคมหอกที่สามารถทำลายทุกการป้องกันและฆ่าอะไรก็ได้ แม้แต่คลื่นของสัตว์อสูรจำนวนมาก นับไม่ถ้วนก็ไม่สามารถจะหยุดเจี้ยนเฉินได้แม้แต่ครู่เดียวราวกับว่าเจี้ยนเฉินนั้นเป็นดั่งเทพเจ้าในขณะนี้ด้วยพลังที่ไม่มีอะไรเทียบได้ ยิ่งกว่านั้นมันเป็นเหมือนกับว่าเขานั้นสามารถฆ่าได้ด้วยการยกมือและความตั้งใจ คาตาตาและน้องชายของเขานั้นเข้าใกล้สัตว์อสูรระดับ 5 แล้ว ด้วยพลังเสียนธาตุไฟที่ล้อมรอบร่างของพวกเขาเพื่อเริ่มโจมตี ด้วยการโจมตีทุกครั้งของพวกเขา สัตว์อสูรระดับ 5 ทั้ง 3 นั้นจะตอบโต้การโจมตีของพวกเขา การต่อสู้ของพวกเขาได้เปลี่ยนบริเวณรอบๆไปจนจำไม่ได้ พลังการต่อสู้ของพวกเขานั้นสาดกระจายไปทุกหนทุกแห่งแล้วก็สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งโลก ในการโจมตีแต่ละครั้งพลังนั้นจะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รุนแรงมากขึ้น โหก มนุษย์วานอนเกล็ดเขียวคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว เมื่อกำปั้นขนาดเท่าหน้าอกของมนุษย์ เปล่งประกายสีเขียวออกมาบนร่างคาตาต้าด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว คาตาต้าเหวี่ยงตัวเองออกไปให้พ้นเพื่อหลบกำปั้นด้วยเสียงดังปัง กำปั้นก็กระแทกลงบนพื้นดินที่คาตาต้าเคยยืนอยู่ พลังจำนวนมากกระเพื่อมไปทั่วพื้นดิน เมื่อกำปั้นถูกยกขึ้นจะมีหลุมลึก 3 เมตรแล้วก็กว้าง 5 เมตรอยู่ด้านล่าง อีกด้านหนึ่งจระเข้หลังดาบจะพ่นลูกบอลสีเทาเข้าใส่คาตาเฟย ในขณะที่เตรียมใบมีดบนหลังเพื่อปรับระดับใบมีดให้ขนานกับพื้น ใบมีดบนหลังก็บินไปที่คาตาเฟยด้วยความเร็วที่มองไม่เห็น เมื่อเหลือบไปมองราชาพยัคฆ์ขนทอง ซึ่งเปล่งเสียงคำรามแสบแก้วหู กรงเล็บของมันนั้นแข็งแกร่งพอที่จะทำให้หินแตกกระจาย แล้วก็ฉีกโลหะออกเป็นชิ้นๆ ในชั่วพริบตาขณะที่พวกมันนั้นพุ่งไปที่คาตาเฟยพร้อมกับกลิ่นเลือดในปาก ขณะที่มันพยายามจะกัดเขา คาตาเฟยและคาตาตานั้นไม่กล้าป้องกันการโจมตีใดๆ จากสัตว์อสูรระดับ 5 ทั้ง 3 พวกเขาทั้งคู่นั้นรู้ว่าพวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้สำหรับสัตว์อสูรทั้ง 3 อย่างแน่นอน ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขานั้นจะชนะ หากพวกเขาพยายามที่จะเผชิญหน้ากัน มันจะสิ้นเปลืองพลังเซียนอย่างรวดเร็ว และหลบหนีได้ยาก สิ่งที่พวกเขาต้องการจะทำคือถ่วงเวลา แล้วก็ดึงความสนใจของสัตว์อสูร ในช่วงเวลานั้น เจี้ยนเฉินก็ได้มาถึงพร้อมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธเคือง เมื่อมองไปที่แผงคอสีทองของราชาพยัคฆ์ขนทอง กระบี่วายุโปยของเขาก็เริ่มเพิ่มความน่าเกรงขาม ด้วยแสงสีฟ้าและสีม่วง ไม่มีใครคาดคิดว่าแสงสีฟ้าและสีม่วงที่เห็นบนกระบี่ของเจี้ยนเฉิน จะเป็นพลังอันน่าสะพรึงกลัว หายไปในความพร่ามัว เจี้ยนเฉินนั้นบินไปที่ราชาพยัคฆ์ขนทอง ที่อยู่ข้างในท่ามกลางของการโจมตีคาตาเฟย ดวงตาของเขาเล็งอยู่ที่คอของราชาพยัคฆ์ขนทอง และกระบี่วายุโปยของเขาส่องแสงสีฟ้าและสีม่วง ขณะที่มันบินไปยังสัตว์อสูร แม้ว่ามันจะสัมผัสได้ถึงการโจมตีของเจี้ยนเฉิน แต่สัตว์อสูรระดับ 5 นั้นก็มีความรู้บางอย่างที่บอกมันว่า เจี้ยนเฉินนั้นอยู่ในระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษเท่านั้น สำหรับราชาพยัคฆ์ขนทองเจี้ยนเฉินก็ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่ามด ดังนั้นมันจึงไม่สนใจเขา หางที่อยู่ด้านหลังสะบัดออกไปปะทะกับเจี้ยนเฉินด้วยความเร็วที่ส่งเสียงหวีดหวิวพุ่งผ่านอากาศ พลังในหางนั้นมีพลังมากอย่างไม่น่าเชื่อ และแม้แต่กับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ อาวุธเซียนจะแตกเป็นชิ้นๆถ้ามันถูกปะทะกับหางนี้ ทันใดนั้นหางของราชาพยัคฆ์ขนทองก็สัมผัสกับชั้นพลังงานของแสงสีฟ้าและสีม่วง และก็ถูกตัดอย่างง่ายดายเป็นสองส่วน อย่างไรก็ตามชิ้นส่วนที่ถูกตัดออกไปได้กระเด็นเปลี่ยนทิศทางใหม่ เนื่องจากความเฉื่อยแล้วก็การปะทะกับแขนของเจี้ยนเฉินทำให้มือที่จับกระบี่ของเจี้ยนเฉินนั้นเล็งต่ำไปจากคอของราชาพยัคฆ์โฮราชาพยัคฆ์ขนทองนั้นส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวดจนทำให้ทั้งทูตแล้วก็เจี้ยนเฉินคิดว่าแก้วหูของพวกเขานั้นจะแตก มันเหมือนครั้งที่แล้ว เมื่อเห็นราชาพยัคฆ์ขนทองยืนอยู่ตรงหน้าเขา ดวงตาของเจี้ยนเฉินก็ทอประกายอันตราย ในขณะที่เขาพยายามเปลี่ยนวิธีกระบี่ให้เป็นวิถีเดิม กระบี่วายุโปยนั้นก็แทงเข้าไปในคอของราชาพยัคฆ์ทำให้ราชาพยัคฆ์นั้นร้องออกมาอย่างน่าสมเพชอีกครั้งหนึ่งทันทีที่หัวของราชาพยัคฆ์ขนทองหมุนไปในอากาศ พร้อมกับเลือดที่ไหลออกมา ในขณะเดียวกันน้ำพุโลหิตที่พุ่งออกมาจากซากศพที่ลอยขึ้นไปในอากาศสูงถึง2 เมตร ก่อนที่จะตกลงไปบนพื้นดิน ราชาพยัคฆ์ขนทองระดับ 5 ได้ถูกตัดหัวภายในการโจมตีเพียงกระบวนท่าเดียว ตอนที่ 247 หัวของราชาพยัคฆ์ขนทองหมุนลอยขึ้นไปในอากาศทำให้ฝนโลหิตนั้นตกลงมาจากท้องฟ้า ในขณะที่ร่างด้านล่างก็กระแทกกับพื้นอย่างช้าๆ คอของราชาพยัคฆ์ก็เริ่มหลั่งโลหิตในปริมาณมากมาย จนเต็มบริเวณรอบๆ คาตาตาและคาตาเฟยจ้องไปที่หัวที่หมุนของราชาพยัคฆ์ด้วยความตกใจ จนลืมไปว่าพวกเขานั้นกำลังอยู่ในระหว่างการต่อสู้ สิ่งที่พวกเขาทำได้คือจ้องมองอย่างเหลือเชื่อ โดยตาของพวกเขานั้นก็ยังคงเบิกกว้างราชาพยัคฆ์ขนทองระดับ 5 เป็นสิ่งที่พี่น้องทั้งสองคนไม่สามารถฆ่าได้ด้วยตนเอง เมื่อคิดว่าเจียนเฉินสามารถตัดหัวได้อย่างง่ายดายนี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจเกินกว่าที่หัวใจของพวกเขาจะรับไหว แม้แต่มนุษย์วานอนเกล็ดเขียวและจระเข้หลังดาบก็หยุดการกระทำใดๆกลางคันแล้วก็หันไปมองที่ศีรษะที่ถูกตัดออกของราชาพยัคฆ์ขนทองด้วยดวงตาที่ตกใจ ไม่แม้แต่จะรอให้หัวของราชาพยัคฆ์ขนทองตกลงมาที่พื้น เจียนเฉินก็ล่อนลงมาใกล้ๆกับจระเข้หลังดาบทันที ในขณะที่สัตว์อสูรยังคงตกตะลึง กระบี่วายุโปยที่ผ่านการเสริมความแข็งแกร่งก็บินไปยังกระโหลกศีรษะทันที เมื่อสัมผัสถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้น จระเข้หลังดาบได้ฟื้นคืนสติจากสับสนทันทีแล้วก็เหวี่ยงกระดูกสันหลังใบมีด7อันมาที่เจี้ยนเฉินได้ยินเสียงดังแสบแก้วหูเมื่อกระดูกสันหลังพุ่งไปที่กระบี่ของเจี้ยนเฉินพร้อมกันนั้นก็เอียงศีรษะไปทางด้านข้างซึ่งก็เร็วกว่าการเคลื่อนไหวของเจี้ยนเฉินกำแพงธาตุดินนั้นก็เริ่มคุมศีรษะด้วยเสียงและเงาที่คล้ายเกราะเหล็กปกป้องหัวของมันติ้ง ใบมีดเดี่ยวจากกระดูกสันหลังกระแทกกับกระบี่วายุโปยด้วยเสียงที่ดังคมชัดเมื่อเกิดการกระแทกแล้วก็สะท้อนขึ้นสู่มือของเจี้ยนเฉินกระบี่วายุโปยนั้นเกือบจะกระเด็นออกมาจากมือของเจี้ยนเฉินแต่เขาก็สามารถควบคุมเอาไว้ได้กระดูกสันหลังใบดาบในทางกลับกันแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆในการสัมผัสกันระหว่างใบมีดกับแสงสีฟ้าและสีม่วงบนกระบี่กระบี่ก็ได้ทิ้งรอยแตกเล็กๆเอาไว้บนใบมีดฉับดาบ2-3เล่มบินผ่านกระบี่ของเจี้ยนเฉินหนึ่งในนั้นพยายามที่จะแทงเข้าไปในอกของเจี้ยนเฉินก่อนที่จะทะลุยื่นออกมาจากหลังของเขาในเวลาไม่นานใบหน้าของเจี้ยนเฉินก็ซีดเซียวในขณะที่เลือดก็ไหลออกมาจากปากของเขาดาบนั้นมีพลังมากมายมหาศาลและเมื่อมันแทงเข้าไปที่เขาพลังเกือบจะเหมือนว่าหมาป่านั้นชนเข้ากับเขานั่นเองทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อร่างกายของเขา เนื่องจากวิธีการบ่มเพาะของเจี้ยนเฉินอวัยวะภายในของเขานั้นแข็งแกร่งกว่าปกติเขาพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะเพิกเฉยต่อความเจ็บปวดที่กำลังขยายตัวอยู่ในทรวงอกของเขาเขากัดริมฝีปากของเขาแล้วแทงกระบี่ใส่จระเข้หลังดาบจระเข้หลังดาบรอยกลับไปแล้วก็พ่นลูกบอลพลังงานใส่เจี้ยนเฉินต้องขอบคุณความรู้ที่มีมามันทำให้พันรู้สึกได้ทันทีว่ากระบี่ของเจี้ยนเฉินจะไม่ถูกแทงเข้าที่หัวหลังจากที่ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับราชาพยัคฆ์ขนทอง ช่วยข้าเบี่ยงเบนความสนใจมันเมื่อเห็นการล่าถอยของจระเข้หลังดาบเจียนเฉินนั้นร้องเสียงดังในเวลาเดียวกันเขาก็หลบลูกบอลพลังงานก่อนที่จะบินไปที่จระเข้หลังดาบร่างที่เห็นขณะที่คาตาเฟยบินเข้าไปในสายตาของเจี้ยนเฉินอาวุธเซียนของเขาห่อหุ้มด้วยแก่นธาตุไฟที่เป็นพลังของเขาเขาฟันไปที่ลูกบอลพลังงานปังลูกบอลพลังงานที่พ่นออกมาจากจระเข้หลังดาบถูกกระบี่ของคาตาเฟยนั้นผ่าครึ่งพลังจำนวนมหาศาลจากลูกบอลกระจายตัวไปในอากาศทันทีก่อนที่จะกระแทกเอาฝุ่นจากพื้นดินลอยขึ้นมาบดบังคาตาเฟยเจียนเฉินและจระเข้หลังดาบคาตาเฟยนั้นเพิ่มแสงสว่างในอากาศรอบๆตัวเขาด้วยแสงจากธาตุไฟของเขาราวกับแก่นแท้ขณะที่เขานั้นเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แม้ฝุ่นจะบดบังการมองเห็นของเขาแต่ก็ไม่ได้จำกัดเรื่องการเคลื่อนไหวของเขาเปลวไฟที่เหมือนแสงจะสั่นไหวในบางครั้งเมื่อคาตาเฟยนั้นเหวี่ยงกระบี่ของเขาด้วยพลังทั้งหมดของเขาฝุ่นที่อยู่รอบๆกระบี่ของเขานั้นดูเหมือนจะหายไปหมดเพราะว่าไฟจากพลังเซียนเมื่อฝุ่นนั้นหายไปเจียนเฉินนั้นเห็นเพียงแค่คาตาเฟยส่งร่างของจระเข้หลังดาบนั้นลอยขึ้นไปในอากาศร่างของมันนั้นใหญ่มากจนมันสามารถคุมส่วนใหญ่ของท้องฟ้าได้ ในขณะที่การป้องกันทางร่างกายของมันถูกแยกออกเป็นสองส่วนโดยมีเลือดไหลออกมาเจียนเฉินนั้นพุ่งสูงขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็วก่อนที่จระเข้หลังดาบนั้นจะหล่นลงสู่พื้นกระบี่วายุโปยของเจียนเฉินนั้นเปล่งประกายด้วยแสงสีฟ้าและสีม่วงในขณะที่เขาก็แทงไปที่กระโหลกศีรษะด้วยความเร็วอย่างไม่น่าเชื่อผู้ชมสามารถเห็นจระเข้หลังดาบได้ลอยขึ้นไปในอากาศพร้อมกับเลือดของมันที่พุ่งขึ้นไปในอากาศแล้วเจียนเฉินนั้นก็โผล่ออกมาจากที่ใดที่หนึ่งและทำให้หัวของมันกลายเป็นชิ้นเนื้อตกลงสู่พื้นดินด้วยแสงสีฟ้าและสีม่วงการป้องกันของจระเข้หลังดาบนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าเต้าหู้มันนั้นไม่สามารถต่อสู้กับกระบี่วายุโปยได้ในทันทีร่างยักษ์ของจระเข้หลังดาบในที่สุดก็ตกลงสู่พื้นโดยไม่มีการเคลื่อนไหวหัวของมันก็ถูกแยกออกเป็นหลายชิ้นเมื่อเลือดแล้วก็สมองก็เริ่มทะลักออกมาจากบาดแผลจากกระบี่ในที่ต่างๆบนหัวของมันปังไม่ไกลออกไปนักคาตาตาถูกโจมตีโดยมนุษย์วานอนเกล็ดเขียวทำให้เขาลอยออกไปทางด้านหลังเหมือนกระสุนพุ่งไปในอากาศในขณะที่ก็กระอักเลือดออกมา มนุษย์วานอนเกล็ดเขียวหันกลับมามองจระเข้หลังดาบที่มีประกายระยิบระยับในดวงตาแงนหน้าขึ้นไปบนฟ้าคำรามด้วยความเศร้าโศกก่อนที่จะคว้าต้นไม้ยาว30 เมตรเพื่อเหวี่ยงมาที่เจี้ยนเฉินเจี้ยนเฉินก็ไม่ได้ขยับเขยื้อนกลับกันกระบี่วายุโปยปกคลุมพื้นที่ด้วยแสงที่เปล่งประกายเจิดจ้าก่อนที่จะฟันต้นไม้ให้กลายเป็นเศษไม้ในทันทีทันใดนั้นเจี้ยนเฉินก็บินไปที่มนุษย์วานอนเกล็ดเขียวพร้อมด้วยกระบี่วายุโปยของเขาที่พุ่งไปที่ลำคอ เสียงคำรามด้วยความโกรธของมนุษย์วานอนเกล็ดเขียวได้ดังออกมาพร้อมด้วยเท้าที่เตะเจี้ยนเฉินออกไปอึกเจี้ยนเฉินนั้นกระอักเลือดออกมาเต็มปากขณะที่เขาก็ปลิวออกไปเนื่องจากถูกเตะใบหน้าของเขาก็ซีดในขณะที่เขาก็ลุกขึ้นจากพื้นห่างออกไป30 เมตรจากตำแหน่งเดิมของเขาหน้าอกของเขานั้นยุบตัวลงไปด้วยพลังที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อที่อยู่เบื้องหลังของการเตะของลิงแม้แต่กระดูกในร่างกายของเขานั้นก็ถูกบดขยี้และอวัยวะภายในของเขาก็ได้รับความเสียหายเช่นกัน มนุษย์วานอนเกล็ดเขียวจ้องไปที่เจี้ยนเฉินด้วยสายตาที่แฝงเจตนาฆ่าก่อนที่จะพุ่งเข้าใส่เขาในแต่ละก้าวนั้นพื้นก็สั่นสะเทือนด้วยความตกใจเมื่อแสดงให้เห็นว่าสัตว์อสูรตัวนี้แข็งแกร่งเพียงใด ในตอนนี้ปราณกระบี่จำนวนมากแล้วก็มีเปลวไฟคล้ายแก่นแท้ลอยไปที่มนุษย์วานอนเกล็ดเขียวด้านหลังปราณกระบี่คือคาตาเฟยพร้อมด้วยกระบี่ของเขา โดยไม่แม้แต่จะมองไปที่ปราณกระบี่สีแดง มนุษย์วานอนเกล็ดเขียวก็หลบเปลวไฟจากปราณกระบี่ และบังคับให้มันนั้นกระจายไปสู่ความว่างเปล่า เนื่องจากเจี้ยนเฉินนั้นฆ่าสัตว์อสูรระดับ 5 ทั้งสองตัวด้วยตัวเองแล้ว มนุษย์วานอนเกล็ดเขียวที่ถูกบีบบังคับให้ต้องสนใจเขามากที่สุด ใบหน้าของคาตาเฟยแข็งทื่อขึ้น เมื่อมองจากที่ไกล เมื่อเห็นว่าเจี้ยนเฉินกำลังดิ้นรนเพื่อที่จะลุกขึ้น สีหน้าของเขาซีดเซียวในขณะที่เขาตระหนักว่า มนุษย์วานอนเกล็ดเขียวนั้นจะมาถึงเขาในเวลาไม่นาน คาตาเฟย ความแข็งแกร่งของมนุษย์วานอนเกล็ดเขียวควรเป็นเซียนปัตตภีวัฏจักรที่ 5 ความแข็งแกร่งของมันนั้นมากเกินไปที่จะสู้กันตัวต่อตัว ดังนั้นลองพยายามถ่วงเวลาดู เสียงของคาตาตาตะโกนออกมาอย่างอ่อนแรง ตอนที่ 248 พลังเซียนธาตุไฟพุ่งกระโจนออกมาจากร่างของคาตาเฟย ในขณะที่มันก่อตัวเป็นโล่เล็กๆรอบตัวเขาทำให้ดูเหมือนว่าเทพเจ้าแห่งไฟนั้นเพิ่งจะลงมาประทับ มนุษย์วานอนเกล็ดเขียวยังคงไม่ได้ให้ความสนใจกับคาตาเฟย ดวงตาทั้งสองข้างของมันจดจ่อกับเจียนเฉิน ด้วยความกระหายเลือดแล้วก็ทอประกายอันตรายเจิดจ้าราวกับว่ามันมีความขุ่นเคืองอย่างลึกล้ำต่อเขา จากอาการเจ็บปวดที่หน้าอก เจียนเฉินลุกขึ้น ขึ้นจากพื้นก็เดินโซเซ กระดูกในอกของเขาร้าวและบางชิ้นก็เริ่มแทงเข้าไปในเนื้อด้านในของเขา ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดมากจนเหงื่อก็ออกเต็มหน้าผากของเขา เมื่อมองดูมนุษย์วานอนเกล็ดเขียววิ่งเข้ามาหาเขา สีหน้าของเจียนเฉินก็เคร่งขรึมมากขึ้น เขารู้ว่าสัตว์อสูรระดับ 5 ทั้ง 3 อยู่ ก็ได้ตกลงที่จะเป็นมิตรต่อกัน ดังนั้นเมื่อเขาฆ่า2ใน 3 ตัว มนุษย์วานอนเกล็ดเขียวก็จะพุ่งเข้ามาหาเขาอย่างแน่นอน เมื่อเห็นว่ามนุษย์วานอนเกล็ดเขียวก็ไม่ได้สนใจเขา คาตาเฟยคำรามภายใต้ลมหายใจของเขา มีการระเบิดของธาตุไฟอีกครั้ง ก่อนที่จะสร้างใบมีดยาว 3 เมตร ใบมีดเมฆอัคคี ด้วยเสียงตะโกนอันดัง ใบมีดสีแดงที่ลอยอยู่เหนือหัวของเขา ก็ลอยขึ้นไปในอากาศทันทีราวกับเป็นดาวตกที่มีมนุษย์วานอนเกล็ดเขียวเป็นเป้าหมาย ในตอนนั้น ในที่สุดมนุษย์วานอนเกล็ดเขียวก็หยุดเคลื่อนไหว มันคำรามอย่างโกรธแค้น มันยกกำปั้นขึ้นเพื่อทุบบางส่วนของเมฆอัคคี ทันทีที่เมฆอัคคีถูกทุบเป็นชิ้นชิ้นจากหมัดของมนุษย์วานอนเกล็ดเขียว พลังงานก็กระเด็นไปทั่วพื้นที่แล้วก็เติมความร้อนให้กับท้องฟ้า ก่อนที่จะเผาต้นไม้ที่อยู่ใกล้เคียงให้กลายเป็นเถ้าถ่าน เมื่อการหายตัวไปของเปลวไฟ ร่างกายของคาตาเฟยก็ตกลงมาจากท้องฟ้าราวกับว่าวที่ไร้สายป่าน ร่างของเขาตกลงมาจากท้องฟ้าที่สูงถึง 20 เมตร ก่อนที่จะกระแทกลงกับพื้นด้วยใบหน้าที่ซีดเซียวเป็นอย่างมาก ร่างของมนุษย์วานรเกล็ดเขียวนั้นสั่นเพียงเล็กน้อยเมื่อมองแผลที่กำปั้น เกล็ดบางส่วนที่อยู่บนกำปั้นนั้นก็หลุดออกไป และของเหลวสีเขียวก็เริ่มหยดลงมาอย่างช้าๆจากกำปั้นนั้นลงไปที่พื้นโฮเสียงคำรามด้วยความโกรธดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันก็ยกกำปั้นจู่โจมที่คาตาเฟยที่นอนอยู่บนพื้น ในที่สุดมันก็เปลี่ยนเป้าหมายจากเจี้ยนเฉินมาเป็นคาตาเฟย แล้วขยับเข้าใกล้คาตาเฟยซึ่งได้รับบาดเจ็บจากมนุษย์วานรเกล็ดเขียว ใบมีดเมฆอัคคี เช่นเดียวกับมนุษย์วานรเกล็ดเขียวที่พุ่งเป้าไปที่คาตาเฟย คาตาตาก็ลุกขึ้นไปในอากาศแล้วก็ฟันมนุษย์วานรเกล็ดเขียวด้วยใบมีดเมฆอัคคีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ทันทีที่ใบมีดเมฆอัคคีสัมผัสเข้ากับไหล่ของมนุษย์วานรเกล็ดเขียว พันก็เริ่มมีเลือดไหลออกมา ช่างเป็นการป้องกันที่แข็งแกร่งยิ่งนัก คาตาต้าร้องออกมา การป้องกันมนุษย์วานรเกล็ดเขียวนั้นไกลเกินกว่าที่เขานั้นคาดเอาไว้ ไม่คิดว่าหลังจากใช้พลังทั้งหมดของเขาแล้ว จะสร้างความเสียหายได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทันใดนั้นฝ่ามือขนาดใหญ่ก็พุ่งมาทางคาตาต้าเพื่อตบเขาลง คาตาต้าใช้ร่างของมนุษย์วานรเกล็ดเขียวเพื่อหลบการโจมตี พร้อมกับสายตาที่กระหายเลือดของมนุษย์วานรเกล็ดเขียว ได้หมุนตัวไปทางคาตาต้า พร้อมแขนที่เตรียมพร้อมจะโจมตีคาตาตาที่หล่นจากกลางอากาศอีกครั้งหนึ่ง สีหน้าของคาตาตาเปลี่ยนไปทันที ตั้งแต่เขาอยู่กลางอากาศ เขานั้นไม่มีทางเคลื่อนไหว และด้วยกำปั้นของมนุษย์วานรเกล็ดเขียว เขาจึงไม่มีทางที่จะหลบมันได้ คาตาตานั้นส่งเสียงตะโกนดังขึ้นพร้อมกับมีพลังเซียนธาตุไฟ เป็นจำนวนมากระเบิดออกมาจากร่างกายของเขา ในไม่ช้ามันก็ครอบคลุมทั่วร่างกายของเขา ก่อนที่จะใช้อาวุธเซียนของเขาเพื่อฟันไปที่กำปั้นของมนุษย์วานรเกล็ดเขียว มนุษย์วานรเกล็ดเขียวไม่กลัว และกำปั้นของมันยังคงเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง เพื่อตบคาตาตา ฉันเกล็ดสีเขียวเข้ามาใกล้เขาทันที กระบี่ของคาตาตาก็ถูกกระแทกจากแรงของหมัดของมนุษย์วานรเกล็ดเขียว ก่อนที่จะหล่นลงมาบนร่างกายของเขาอย่างรุนแรง ด้วยเสียงกระดูกแตก ร่างของเขาก็ปลิวออกมาพร้อมกับเลือดที่ไหลออกมาจากปากของคาตาตา ในเวลาเดียวกันนั้นเจียนเฉินต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวดภายในหน้าอกของเขา แล้วก็พุ่งเข้าหามนุษย์วานรเกล็ดเขียวด้วยกระบี่วายุโปยที่ทอประกายอันตราย เขาแทงไปที่คอของมนุษย์วานรเกล็ดเขียว มนุษย์วานรเกล็ดเขียวจู่ๆก็หันหัวเพื่อมองตรงไปยังเจี้ยนเฉิน แม้กระบี่จะมาถึงมันก็ไม่ได้ขยับหลบกระบี่ กลับกัน มันกลับยกมือที่ใหญ่ขึ้นมาเพื่อจะตบไปที่เจี้ยนเฉิน มนุษย์วานอนเกล็ดเขียวมีความมั่นใจในการป้องกันอย่างสมบูรณ์ หากเซียนปัตตภีสองคนไม่สามารถสร้างความเสียหายหลักๆได้เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษอย่างเจี้ยนเฉินก็จะไม่สามารถสร้างได้แม้แต่รอยขีดข่วน ฉับชั่วครู่กระบี่วายุโปยก็ถูกหยุดโดยเกล็ดที่คอของมนุษย์วานอนเกล็ดเขียว จากนั้นแสงสีฟ้าและสีม่วงของกระบี่วายุโปยก็จะตัดผ่านเกล็ด อย่างมีดร้อนผ่านเนย แล้วใบมีดก็ถูกแทงลึกเข้าไปในลำคอ ฉับเกือบจะในเวลาเดียวกันฝ่ามือของมนุษย์วานอนเกล็ดเขียวก็ทุบลงที่หน้าอกของเจี้ยนเฉินด้วยแรงที่ไม่น่าเชื่อทำให้อวัยวะภายในของเขาบางส่วนกระทบกระเทือน เจียนเฉินนั้นปลิวจากหมัดแล้วก็กระอักเลือดของตัวเอง ในขณะที่เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงในร่างกายของเขา โหก หลังจากถูกแทงเข้าจุดตายที่คออย่างรุนแรง มนุษย์วานอนเกล็ดเขียวร้องออกมาอย่างโกรธแค้นดังก้องไปถึงสวรรค์ทำให้กลุ่มของสัตว์อสูรที่อยู่รอบๆตัวมันก็สั่นอย่างหวาดกลัว จากที่ไกลๆ ทหารรับจ้างทุกคนหยุดสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ แล้วก็หันกลับมามองไปที่มนุษย์วานอนเกล็ดเขียวอย่างช้าๆ พวกเขาแต่ละคนรู้ว่าเมืองเวกจะปลอดภัยหรือไม่ หรือพวกเขาจะรอดชีวิตไปได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการต่อสู้ครั้งนี้ ไม่เพียงแต่การต่อสู้ครั้งนี้จะกำหนดอนาคตของเมืองเวก แต่ก็ยังรวมถึงมนุษย์ทั้งกลุ่มที่จะมีชีวิตอยู่หรือไม่ ของเหลวสีเขียวค่อยๆหยดลงมาจากลำคอของมนุษย์วานอนเกล็ดเขียว อย่างกับสายน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุด แม้จะค่อยๆสูญเสียพลังชีวิต ดวงตาที่ทอแสงจ้าและจ้องมองอย่างมุ่งร้าย ในขณะที่มันก็ก้าวไปหาเจี้ยนเฉิน ในขณะนั้นแสงสีแดงอีกสองเส้นที่พุ่งวาบเข้าหามนุษย์วานอนเกล็ดเขียวก็คือคาตาตาและคาตาเฟย พวกเขาทั้งคู่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรกับราชาพยัคฆ์ขนทอง และจระเข้หลังดาบที่ตาย ทั้งสองสามารถทำตามที่วางแผนไว้ในตอนแรก สังหารสัตว์อสูรระดับ5หนองเจี้ยนเฉิน ในขณะที่เราถ่วงเวลามนุษย์วานอนเกล็ดเขียว หาโอกาสในการฆ่าสัตว์อสูร คาตาตาร้องออกมาจากตำแหน่งของเขา แม้ว่าพวกเขาทั้งสองจะต้องทนทุกข์ทรมานจากบาดแผลที่สาหัส แต่ทั้งคู่ก็สามารถรับมือมันได้เพื่อถ่วงเวลาเอาไว้ หากพวกเขาทำงานร่วมกัน ยิ่งกว่านั้นมนุษย์วานอนเกล็ดเขียวมีบาดแผลฉกรรจ์ที่คอของมัน แม้มันจะไม่ตายในทันที ความแข็งแกร่งของมันนั้นก็น้อยกว่าเมื่อก่อนมาก คาตาเฟยและคาตาตายังคงต่อสู้กับมนุษย์วานอนเกล็ดเขียว แล้วก็ปลิวออกมาเป็นระยะระยะอย่างน้อยก็3ครั้ง พวกเขาสองคนกำลังทุกข์ทรมานจากบาดแผลร้ายแรง แต่ในที่สุดเจียนเฉินนั้นก็พบโอกาส และด้วยการก้าวกระโดดครั้งสุดท้ายสู่มนุษย์วานอนเกล็ดเขียว ซึ่งเขานั้นก็ได้กระแทกกระบี่เข้าที่ศีรษะด้วยปราณกระบี่ที่แข็งแกร่ง ร่างกายขนาดมหึมาของมนุษย์วานอนเกล็ดเขียว เริ่มสั่นไหวอย่างช้าๆ ด้วยการซวนเซเพียงเล็กน้อย ในที่สุดมันก็กระแทกเข้ากับพื้นสำหรับเจียนเฉินที่ไม่มีพลังเหลืออยู่ในร่างกาย เขานั้นก็ล้มลงไปที่พื้นจนหมดสติเช่นกัน จบตอนที่ 248 นะคะ โอเคค่ะสะบักสะบอมกันทุกฝ่ายนะคะ <laughs> เดี๋ยวตามหวานไปในตอนที่ 249 นะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ เจี้ยนเฉินเราไม่มีอะไรให้เป็นห่วงค่ะ รอดอยู่แล้วนะคะ เรื่องนี้มีเบาๆ 3,000 กว่าตอนค่ะ อยู่ไปยาวๆเนาะ เจี้ยนเฉิน เอาละค่ะ ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ